ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกับพบ Smoothery อีกแล้วนะครับวันนี้จะมาเล่น Titanfall ในโหมดของ Beacon นะครับจะปรับเป็น hard นะไอ้เหี้ย เมื่อกี้ก็เป็นมุกของกูเองนะเว้ย ที่จะให้พวกมึงปรับเสียงขึ้นมาก็โดน ด่าไอ้โง่ไอ้
Pilot Cooper, Anderson is dead, but we can complete his mission if we can re-establish contact with the fleet.
เหี้ยมึงก็โดนไปดิเอ้ย ไงล่ะโอเค
The interstellar beacon ahead will serve our needs.
กูไม่ได้สันนะ ตายหาแล้วแต่เรายังสามารถทำให้สำเร็จได้นะเว้ยโอเคแล้วก็
And if we don't get over there in time?
เอาแล้วถ้าผมไปไม่ทันอ่ะจะเป็นยังไง
40 million souls on the planet Harmony will be lost.
40 ล้านกว่าชีวิตจะตายห่านะครับ
We must get this information to SRS Commander Sarah Briggs.
เราจะต้องให้ข้อมูลนี้กับซาร่าบริดแอนเดอร์สันให้ได้แอนเดอร์สันแกซาร่าบริดเฉยๆเจน
Pilot, I see the beacon up ahead.
ให้เราผมเห็น beacon นั่นน่ะไหนวะกูมาก่อนมึงนะโอ้ my fuck เชื่ออะไรครับเนี่ยเช้าไอตัวไอเต่า Re-establish contact with Material Fleet โอเค
Scans detect minimal power functionality. It may need repairs.
สแกน minimal power functionality นะครับต้องการการอะไรวะรักษาซ่อมแซมนะครับ โอเคมาที่ดีพี่เฮ้ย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 
Caution, I'm picking up multiple contacts.
โปรดระวังผมเจอ contact หลายอย่างหลายหลายตัวมากโอเคจัดไปได้มีอาวุธใหม่เว้ย BT เร็ว
Hostiles confirmed. The stalkers appear to be programmed to attack the control room.
ศัตรูยืนยันแล้วมี Stalker อยู่ตรงโปรแกรมที่จะ Attack Control Room นะครับอยู่ตรงนู้นนะฮะโอ้โหชิบหายแล้ว BT มันนี่เร็วขอเข้าตัวหน่อย เอายังอ่ะลูกพี่เอาแอคอยู่นั่นนะเร็วๆดิ
Caution. I detect traces of poisonous chemicals within the fog.
โปรดระวังผมเจอพวกพิษนะครับสารเคมีพิษนะครับ โอเคแล้วก็ถามได้ว่า
What is this fog?
มันคือหมอกอะไรครับ
Scanning.
scanning
The ground fog is a toxic byproduct of the beacon power grid.
เอาไปเป็นพิษนี่ ครับที่มีอะไรวะ
I recommend you embark when operating in hazardous environments with greater than 1 ppm tungsten hexafluoride.
โอ้โหอะไรครับเนี่ยมันเป็น power ครับ เป็นสารพิษ จาก power นะครับ power grid นะครับโอเคแนะนำให้เข้า
Embark in total dark, pilot.
ตัว จัดไปเลย โอเคผมไปเอานี่ก่อนแล้วกันนะเป็น Titan Loadout นะครับ
Pilot, I'm detecting militia forces
โอ้โหแล้วแม่งน้ำมูกไม่ชอบ ตันนะแม่งใครเป็นมั่งวะแบบไม่รู้เป็นไร
inside that beacon control. They are signaling distress.
น่าจะเป็น ไซนัสอักเสบนะครับโอ้โหแล้วไม่ได้แปลอะไรครับเนี่ย
Patching them.
เฮ้ยมึงว่า pilot มาช่วยกูเร็ว ได้ยินไหม มาช่วยหน่อยโอเคกูมาแล้วเจนเฮ้ยมี Stalker ด้วยครับโอ้มันเป็นปืนลูกซองเว้ยโอเค
I recommend we help eliminate these stalkers and then make direct contact with the militia riflemen.
ตอนนี้ ต้องการความช่วยเหลือได้เลยโอ้โหมีตัว เหี้ยไม่รู้เกาะ เต็มผนังเลยเอามาช่วย ละอ่ะยิงยิง <laughs> ยิงไม่โง่ มากไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนเนี่ยเอาเป็นโทเลยนะจะได้ยิงแบบสเปซ
Tactical option. While I'm over, my 40-ton chassis can eliminate smaller enemies.
นี่ไงสุดยอดสุดยอดยิงกูทำไมเนี่ย กูว่าเพื่อโอ้โหเนี่ยเจอละยิงยิง หมดยัง ยังเว้ยยังอีก เดี๋ยว กูลืมไปว่าไม่ได้เล่นไอ้นี่ไม่เล่นบรูทนะฮะโอเคหมดยังลูกพี่
Threat neutralized.
Threat neutralized ทำได้ดีมาก
Well done. This victory has raised our combat efficiency rating.
โอเค เรียบร้อยแล้ว ครับ Threat neutralized ว่าเป้าหมาย กำจัด เสร็จสิ้นแล้วนะครับแปลให้อ่ะ
BT-7274 to militia forces.
นิดนึง
All threats have been eliminated.
โอเค Threat คือภัยอันตรายนะครับ คุณไม่โอ้โหมึงไม่ช่วยกูไอ้เชี่ยเอาละไอ้ผู้เชี่ยมันชอบมาเรื่อยๆเลยแม่ย้อยโอเคเดี๋ยวเปิดประตูให้เข้ามาขอบคุณครับผมมาแล้ว ออกเดี๋ยวนี้แหละไอ้เวน โอเคเนี่ยเรามาแล้ว pilot กับไททันเย้เก้กูแม่งโคตรเท่เลยไอ้โคเนาะเนาะเหี้ยตามึง
Captain,
<laughs> แดงเลย
what is the status of the beacon?
กัปตันเป็นไงบ้าง beacon อะ power ไม่หมดว่ะเสียการควบคุมทุกอย่างเลย เราจะต้องการไอ้พวก jump system นะฮะแต่ไอ้ที่นี่มันจะทำลาย
Designation, Arc Tool.
โอเค Arc 2 Function
Generates power joules.
น่าจะทำพลังงานได้ 5 เมกะจูล
Can you repair it?
ใช่ผมรู้แล้วต้องใช้อะไร ซ่อมได้ไหม ไม่ผมลองแล้ว เซนเซอร์แม่งมันมี substation นะฮะมันใกล้จะเป็นไปไม่ได้ที่จะลงไปข้างล่าง มันไม่ได้สร้างมาเพื่อคน
Understood. Pilot Cooper,
เข้าใจ แล้วคู
I advise caution while facility substation.
เปอร์ ผมแนะนำให้อะไรวะ คุณจะต้อง ไป Recovery Arc 2 ชิปหายละกูอีกอ่ะ
You must recover the Arc Tool.
มีปัญหาเรียกคูเปอร์ตลอดเลยอ้ายมาสติฟเอามายืมหน่อย โชคดีนะเพื่อน เราเสียคนไปเยอะแล้ว คือกูต้องไปเอา Arc 2 ในที่ที่ไม่ใช่คนไปเนี่ยนะ โอเคได้เลย กูรัก pilot อ่ะ เอ้ยอันนี้กูไม่ตัดนะ อันนี้มาอันนี้โคตรสั้นเลย ไอ้เหี้ยยังดูไม่ทันไรแม่งจบละถ้าเมื่อกี้กูตัดนะ พวกมึงคงจะแบบ ไอ้เหี้ยทำไม Smoothery ไม่ขี้เกียจจังว่าคลิปมึงแค่4 นาทีเองไอ้สัตว์เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ตัดครับ ไอ้เหี้ยมาเล่นต่อเลย อันนี้พิเศษเลยครับวันนี้น่าจะนานหน่อยนะเว้ยผมรู้สึกนะ รู้สึกว่าน่าจะนานหน่อย โอเคนี่ครับ เราจะต้องไปหา Arc 2 นี่ครับ จัดไปเลยพี่น้องท้องเดียวกัน เฮ้ย
Pilot,
โอเค pilot
I have patched into your helmet display to monitor your progress.
ผม patch นะข้อมูลไปให้หมวกแล้วนะ ครับ
The channel is open if you need assistance.
ตอนนี้ channel เปิดแล้ว ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ โอ้ยเกือบตก เดี๋ยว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 โอเค เดี๋ยวถามก่อนว่า
BT, what's up with these walls?
วิธี พวกกำแพงนี่เป็นอะไรอะ
Exposed power circuits.
scanning เป็น power circuit ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ
Avoid physical contact. Proceed forward with caution.
ควร หลีกเลี่ยงการถูกสัมผัส โดยตรงนะครับ
Got it.
จัดไปได้เลยเพื่อน โอเค ต้องค่อยๆไปนะครับ แล้วก็ถามอีก
BT, remind me what I'm doing here.
บีซี่ บอกผมทีว่าผมต้องทำอะไรนะ
Your mission is to obtain an Arc tool.
คุณจะต้องมาเอา Arc 2 นะ ครับ ในการที่จะ
Jumpstart the power systems and get the beacon back online.
jump start power system นะครับเพื่อทำให้ beacon กลับมาออนไลน์อีกครั้ง
Scans detected signature
แล้วมึงจะบังคนคุยเลยอะ
within this facility substation.
เว้ยเฮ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 ้ยโอ้โหมาดึงโอ้โหบ้าเละบ้าเละค่อยๆค่อยๆแม่ง โอ้โห เสียวตูด เอ้ยหูยบ้าจริง บ้าจริงเลยจริง โอเคต่ออ๋อโอ้ยมาถึงก็เจอเหลือลูกพี่ไม่โดนอีกกระสุนช้าเหลือเกิน reload โอเคใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเสียงมาเสียงมาใกล้ใกล้ใกล้ดัดซาบอยเฮ้ยเจอโอเคมีศัตรูแล้วล่ะจังหวะนี้ โอเค ผมมีดาวกระจายโง่ๆกับเกะกะชิบหาย เฮ้ยผมเจอ stalker ป่ะน่ะเอาปลาไม่ก่อนเลยครับ รออะไรอ่ะ เอาดิ checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว checkpoint แล้วครับ checkpoint แล้วครับ เอาไปเลยฮะหัวรูดหัวรูดหัวลั่นเฮ้ยถ่ายตัวหนึ่ง step แป๊บนึง hack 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 ให้ไวหนึ่งเร็ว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 โอเคโอเคกูได้ hack คนหนึ่งแล้วกูวิ่งแล้วครับ โอ้โหเป็นไง เสืออีกแล้วเอ้ยปลาดาวกระจายใส่แม่งเลย ง่ายดี โอเค เช็คเปล่าเช็คเปล่า ตรงนี้ไปได้แต่ว่าไม่ไปเดี๋ยวโอ้โยโยโฮโยโยซังหมดเปล่าหมดเปล่าหมดเปล่าไอ้น้องเฮ้ยไม่หมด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 นั่นแน่จังหวะนี้ขายตัวแฮกแม่ง ทำมาเป็นลูกน้องโอ้โหไอ้กระจอกเอ้ยเฮ้ยยังอีกเรียบร้อยครับผมโอเคหมดแล้วปะ หมดแล้วปะน่าจะหมดแล้วโอเคไปต่อ แม่งเมื่อกี้แม่งแบบ น้ำมูกลงคอเว้ยโหจะเหลือเชื่อโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเป็นอะไรครับเนี่ยไปไต่กำแพงสไปเดอร์แมน เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ยากยากเหมือนกันนะยากเหมือนกันนะชาร์ปชาร์ปชาร์ปบนล่างเลยมึงโอเค ผ่านไปแล้วครับแล้วก็ มันเป็นเขากดข้างล่างเนี่ยมันลงมาได้ลึกแค่ไหนน่ะ
Maximum depth of
ความลึกสูงสุดอยู่ประมาณ300เมตรครับโอ้โหเย็ดแค่300เมตร เย็ดโดโอเคหาต่อ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
Computer details this location as the power grid for an IMC intersolar beacon.
มันเป็น station ของคอมพิวเตอร์นะ ครับ detail เอาไว้แบบพวก power grid ของ IMC ดีครับเอาไว้ให้กับแบบพวกพลังงานอ่ะ นะครับต้องมาทางนี้ใช่ไหม ลงไปจะตายไปอ๋อบินเนี่ย ฮุชาโอเคต้องมาทางนั้นแต่ว่ากูบินทางนี้แล้วแป๊บนึง ไปทีนึงฮึบยัย เร็วเร็วเร็วขึ้นดิ ไม่ยากเลยวะโอเคเปิดปั๊บ shutdown ปั๊มแล้วก็มีซอฟบอลปืนเชี่ยวซอฟบอล
Bypass successful. Exhaust is offline.
เป็น <laughs> ปืนอะไรวะอ๋อระเบิดปะ เยโดโอเคเอา
Be afraid.
โอเคอย่า กลัวเลยไพลอต
Your jump take that fall.
จำคิด รับได้อยู่แล้วล่ะโอเคมันให้กูโดดลงไปเฮ้ยย้อยด้วยยิงติดยิงติด เยโดเยโดเอาเรื่องนะ เป็น MLG นะครับ MLG เหรอเป็น MGL โอเคลงไป ฮึบ โดดหนึ่ง step โอ้ยเกือบแตกไอ้เหี้ยขาหักนั่นน่ะ โอเค ตอนนี้
Arc tool detected.
นั่นไงเจอละ Arc 2 Detect แล้วโอเคไปไงเนี่ยลูกพี่ ลงไปข้างล่างใช่ไหม กูบินไปนี่กูปิวแน่นอนอ่ะไอ้เหี้ยลมแรงขนาดนั้น จัดไปลูกพี่โอเค ค่อยๆค่อยๆค่อยๆงั้นนะ Arc 2อยู่กับมึงใช่ไหมเอามานี่เลย มานี่มานี่มานี่ยืมหน่อยลูกพี่มาไงเยโดปืนเชี่ยน่ะ
Well done, pilot.
<laughs> เศร้าเลยว่ะ
You have acquired the Arc tool.
Arc 2 กด unbound เฮ้ยปืนเดี๋ยวกูไม่
Return to the control room.
ได้ตั้งปุ่มเหรอ
We are ready to jumpstart the system.
ชิบหายแล้วกูตั้งปุ่มแป๊บนึง <laughs> โอเคปรับปุ่มแล้วไอ้ห่าแม่งลืมใส่ปุ่มโอเค เดี๋ยวมันต้องปิดทำอ๋อมันเป็นเครื่องปิดการทำงานครับปิดกับเปิดนะครับผมโอเค น่าสนใจว่ะทางนี้ถูกไหมเนี่ย น่าจะใช่หรือเปล่า <laughs> ต้องมาทางนี้แน่ๆครับโอ้โหแล้วจมูกแม่ง ตันขี้มูกกดไปดิ โอเคต้องเปิดแล้วพวกมึงก็ลอย <laughs> ลอยมากับกูเนี่ยนะไปทางไหนแล้วเนี่ยทางนี้แน่ๆเฮ้ยมีหมวกเดี๋ยวมีหมวกกัปตัน เดี๋ยวไอ้เชี่ยแม่งหลุดได้ไงไปบินขึ้นไป วู้ let's go ถึงมั้ยเนี่ยโดดโอเค โอเคเดี๋ยวเฮียตกอ่ะ กด ต้องงี้เลยต้องงี้เลยโอเคเอาเฮียไปไม่ถึงอีก เอ้าโอ้แย่ละโอเคเอาใหม่โอเคเอาใหม่1 2 3ไป ยอ ต้องถึงแล้วโอเค แล้วก็ทางนี้เอ้ยเดี๋ยว ใช้ยิงได้ปะใช้ยิงใช้ทานในหลอดด้วยกันนั่นน่ะยิงได้ด้วยแต่ว่า โอ้โหแม่งไม่เป็นเหี้ยเลยบ้าปะเนี่ยอ๋อเป็นอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่ระเบิดมาไงครับพี่ อ๋อคือมันทำ damage ได้เหมือนกันเลยแต่ว่ามันเบาอ่ะ <laughs> มันเบาจัดเลยแล้วเหี้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้โหใช้อาร์คทูอ่ะไป กด โอเคเหมือนจะเป็นโอ้เหี้ยโดนดัน อ๋อไว้พวก activate puzzle ง่ายๆนะวันนี้ easy เลย easy จัดเลยอันเนี้ยแล้วก็ลงมาข้างล่างไม่ดีหรอก <laughs> ขึ้นเนี่ยเฮ้ยจึ๊บนี่ไงหน้ากระแทกไปหนึ่ง step โอเควิ่งต่อครับโอเคถึงมั้ยเนี่ย ถึงปะโอเคถึง let's go ข้างล่างเป็นตัวปล่อยนะโอเค ค่อยๆค่อยๆ ตอนนี้ไปได้ครับซ้ายขวาซ้ายขวาเลยจัดไป ผมบินได้เลย จะอ้าวเยี่ยล่วงไอ้สัตว์เอ้ย กูโดนดันในเวนชิบหายไปไงอะโอ้แย่ละ <laughs> เอาใหม่เลยกู ฮ่าติดเล่นมาหน่อยเมื่อกี้เอาโดนดันอีกโอ้โหถามจริง ฮะ กู ฮะเฮ้ยกูฮะ กูโดนดันได้ไงอะไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเกมแม่งสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยโอเคงั้นกูต้องโดดธรรมดาละฮึบ โอเคได้อยู่ มา ตรงนี้น่าจะมีศัตรูแล้วผมว่านี่อ่ะโอ้โหยังไม่ทันขาดคำเลยครับพี่น้องหายตัวหนึ่ง step เดี๋ยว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  ยิงติดเคมอ ยิงโอเคติดอยู่จัดไประเบิดตุ้มตุ้ม ยิงโอเค โดนอยู่เฮ้ยเอ้ยไกลไกลไกลมากต่อยแม่ง <laughs> โอเคหมดปะโอเคหมดนะไอ้ปืนไม่เราใจเลยว่ะมีปืนอื่นปะ Hemlok ไม่เอาอะซอฟบอลซอฟบอลนี่ก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็อันเดียวกันหรือเปล่า <laughs> มันก็อันเดียวกัน Hemlok ก็ได้อะ Hemlok ปืน burst นะครับโอเคจัดไป ก็ใช้ C activate ป้าบ เยสเคโอเคไป เฮ้ยเฮียโอ้โหโหโอ้โหไวมาก เชี่ยอะไรเนี่ย เป็นสไปเดอร์แมน เฮ้ยตกเดี๋ยวเชี่ยเลยโคตรเร็วอะไรครับเนี่ยต้องลงเหรอโอเคลง pilot ใช่ไหมนั่นไงนั่นมาโคตรเจ๋งเลยเพื่อนการกระโดดเมื่อกี้แม่งสุดยอดขอบใจเพื่อนกูต้องห้ามแตกโอเคปิดให้หมดปิดให้หมดเลยชับชับชับ กลับแล้วเพื่อนกูได้อาร์ซูแล้ววู้เนี่ยเจ๋งอะกูเทล่ะ ขอบใจมากโหทำดีมากทำดีมาก pilot แม่งน่าสนใจว่ะขอบใจมากเพื่อนไอ้อ้วน <laughs> ไปเถอะปะ แล้วก็จะตัด part เนี่ยอย่าดำนะเว้ยอย่าดำนะเว้ยดำแน่กูว่าดำแน่ดำแน่นอนเรียบร้อย